สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานทุกผู้ทุกคนเนาะ คลิปนี้ Tida Channel หรือแอดมินกี่รายงานโตจ้า สิมาอัปเดตเกี่ยวกับพายุโคนี่และกะตรวจฝนด้วยเรดาร์ของกรมอุตุนิยมวิทยาทั้งตอนบนและตอนล่าง ก่อนจะไปรับชมรับฟังท่านใดที่ยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กี้แหน่เด้อ สิได้บ่พลาดคลิปต่อๆ ไป ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงจ้า เฮามาฟังกันเด้อ อัปเดตพายุโคนี่อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชัน พายุระดับ 2 ตอนนี้อยู่ที่ประเทศเวียดนามนะคะ อยู่บริเวณเมืองกุยนอนประเทศเวียดนามเนาะ และคาดว่าจะอ่อนกำลังลงเรื่อยๆ มาเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแถวๆ ประเทศกัมพูชา ส่งผลกระทบจั่งใดต่อประเทศไทย กะสิส่งผลทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง ภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางกับมีลมแรง จังหวัดที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็คืออำนาจเจริญ โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครนายก ปราจีนบุรี และกะสระแก้วจ้า กะเหนือสิ่งอื่นใดเป็นห่วงแต่ข้าวนั่นละ ย้านข้าวราบเรียบเป็นลาดปูนเนาะ เพราะว่าฝนนี่คือสิบ่เท่าใดดอก เป็นห่วงแต่ลม ย้านลมแรงพัดข้าวราบเรียบเป็นลาบปูนคือลูกที่แล้วเนาะ มาตรวจฝนด้วยเรดาร์ตรวจฝนของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ภาคอีสานตอนบนตรวจเวลา 10 นาฬิกา 45 นาที หมายเลข 1 ตรวจพบกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อน กลุ่มฝนลดลงปกคลุมพื้นที่อำเภอวาปีปทุม อำเภอนาดูน อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอโพนทอง อำเภอเมือง อำเภออาจสามารถ อำเภอเสลภูมิ อำเภอปทุมรัตต์ อำเภอเกษตรวิสัย อำเภอสุวรรณภูมิ อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ดจ้า อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอชุมพลบุรี อำเภอท่าตูม อำเภอรัตนบุรี อำเภอสนม อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์จ้า ต่อกันที่อีสานตอนล่างตรวจเวลา 11 นาฬิกา 45 นาที ตรวจพบกลุ่มฝนอ่อนในเขตอำเภอนาเชือก อำเภอบรบือ อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม อำเภอจตุรพักตรพิมาน อำเภอเกษตรวิสัย อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอชุมพลบุรี อำเภอบัวเชด อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ อำเภอศิลาลาด อำเภอภูสิงห์ อำเภอโนนคูณ อำเภอน้ำเกลี้ยง อำเภอศรีรัตนะ อำเภอกันทรลักษ์ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษจ้า อำเภอสำโรง อำเภอพิบูลมังสาหาร อำเภอสิรินธร อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี สปป.ลาว และก็ประเทศกัมพูชา กลุ่มฝนปานกลางตรวจบ่พบ กลุ่มฝนหนักตรวจบ่พบค่ะ เดี๋ยวช่วงยามมื้อแลงกี้สิมาเช็คให้อีกเทื่อหนึ่งเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ที่ประเทศเวียดนามกำลังเคลื่อนตัวมาที่ประเทศกัมพูชานะคะ สำหรับโคนี่อ่อนกำลังลงเป็นดีเปรสชันเรียบร้อย ก็ติดสถานการณ์มารายงานให้พี่น้องได้ทราบ อย่างที่บอกว่าฝนก็จะมีเล็กน้อยไปจนถึงปานกลาง ก็สิบ่หนักปานใด แต่ลมอาจจะแรงแหน่จักหน่อยจ้า มีอีหยังก็มาคอมเมนต์มาเว้ามาคุยกันได้จ้า สำหรับคลิปนี้ Tida Channel ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่เด้อจ้า บ๊ายบาย